สวัสดีครับ วันนี้วันหยุด วัน work from home นั่นเองนะครับ ก็มีเรื่องสะสางงานนิดหน่อยก็กลับมา วันนี้ผมจะ มาสาธิตการ ถนอมอาหารนะครับ คือการทำไข่เค็ม จากไข่เป็ดครับ ไข่เป็ดมาทำไข่เค็มนะครับ ก็เจ็ดวันไว้ทอดไข่ดาว สิบสี่วันไว้ ต้มกินกับข้าวต้มนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นๆได้ไข่เค็มนะครับ แล้วก็ข้าวใหม่ที่มัน ข้าวสารข้าวหอมมะลิใหม่นะครับ ที่มันเราต้มปุ๊บมันจะเหนียวๆ อร่อยเชียวละเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันครับไป ไข่เป็ดผมได้มาเมื่อตอนเที่ยง เป็นไข่ราคาเก่าอยู่นะครับ ตัวนี้แผงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับ ก็ยังไม่แพงพอได้พอทนครับ เดี๋ยวซื้อมาทำเป็นไข่เค็มนะครับ อันที่สองคือขวดน้ำ ขวดน้ำเปล่าพลาสติกนะครับ ก็ความจุก็ หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นแหละนะครับ จะนำมาใส่ ดองไข่เค็มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก่อนอื่นเรา อ่าอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับ เกลือนะครับ เกลือเกลือ นี่ครับเกลือครับ เดี๋ยวเราจะล้างไข่เป็ดก่อนนะครับ ล้างไข่เป็ดให้สะอาด แล้วครับผมตัด เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนี้ก่อน ผมตัดขวดน้ำโพลาริสนะครับ ขวดน้ำเปล่าออก ตัดตรง ตรงตรงคอมันเนี่ยนะครับ ตัดตัดเพื่ออะไรนะครับ คือผมคิดทำเองนะครับ ก็จะเอาไข่เนี่ยกับน้ำเกลือใส่ในนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ทำการ คว่ำเอาฝาลงเนี่ย เราก็กดลงไปนะครับ มันก็จะเป็นฝาปิด แบบอยู่แบบพอดีเลยล่ะนะครับ มันจะ พอดีกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะตัวนี้มันจะดัน ผมจะให้มันเนี่ยดันไข่ให้จมนะครับ ให้จมน้ำ นะครับ พอเป็นเทคนิค ไม่รู้ว่าจะซ้ำกับใครหรือเปล่านะครับ ผม คิดทำเองนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนดีกว่าครับ ก่อนอื่นเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าไอ้ขวดน้ำเปล่าเนี่ยมันสามารถใส่ไข่ได้กี่ฟอง เราก็ใส่ เราก็เอาไข่เปล่าๆเนี่ยนะครับ ใส่ไปก่อน จนปริมาณเท่าต้องการ แล้วก็ลองปิดฝาดูครับ ว่าอ่าโอเคนะ จำนวนห้าฟองนะครับ ที่จะใส่ได้ เท่านั้นแหละครับ เราก็จะเดี๋ยวไปล้างไข่ คือขั้นตอนคือไข่อ่ะห้าฟอง น้ำก็จะเติม เดี๋ยวจะเติมน้ำเปล่าไป คือพูดพูดง่ายๆเราจะตวงน้ำเพื่อทำน้ำเกลือนะครับ เดี๋ยวไปดู เอาละครับ น้ำไข่เนี่ยไปล้างเสร็จปุ๊บนะครับ เราใส่ไข่ ห้าฟองกลับเข้าไปใน ขวด น้ำ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปจนว่าให้ท่วมไข่ นะครับใส่จนดูแล้วอ่าโอเคกดดูท่วมไข่นะครับ เท่านั้นแหละเดี๋ยวเราจะเอาน้ำในเนี่ย นะครับออกมาใส่หม้อแล้วก็ต้มน้ำเกลือครับ ต้มน้ำเกลือคือเป็นการตวงน้ำนะครับจะเป็นการตวงปริมาณน้ำนะไข่หนึ่งฟองผมใช้เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ก็จะนำน้ำที่ตวงนะครับไปต้ม ไฟกลางๆครับ จากนี้เราก็ใส่เกลือ ไข่ห้าฟองอย่างที่บอกครับ เกลือเนี่ยช้อน ช้อนละฟองครับ ใส่ไปเลยครับช้อนละฟอง ช้อนไม่ใช่ช้อนปาดนะครับ ช้อนช้อนพูนปกติ อย่าพูนมากครับ เอาที่แบบ พูนนิดๆหน่อยๆนะครับ สี่ ห้าห้าช้อนนะครับ เดี๋ยวเราก็คนคือน้ำเนี่ยผมไม่ได้ไม่ต้องน้ำเดือดนะครับให้น้ำมันอุ่นๆแล้วให้เราแค่ต้องการให้เกลือเนี่ยมันละลายนะครับเดี๋ยวให้เกลือละลาย พอละลายหมดก็เราก็จะปิดไฟ แล้วก็ทิ้งเอาไว้พักทิ้งไว้ให้น้ำมันเย็นนะครับ ให้น้ำเย็นเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยเทน้ำเนี่ยใส่ไปใน ขวดพลาสติกนี้ นะครับเพื่อทำการดองไข่ครับ เดี๋ยวนี้รอรอให้เกลือเย็นเออเกลือละลายก่อนครับ ตอนนี้เกลือที่เราทำละลายกับน้ำอุ่นก็ ละลายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพัก น้ำเกลือทิ้งไว้ให้เย็นนะครับเราจะนำเทใส่ที่ขวดพลาสติกนี้ครับ เอาละครับทีนี้น้ำเกลือเราก็ได้เย็น แล้วเราก็จะนำน้ำเกลือเทใส่ ในขวด ภาชนะ ที่เราจะดองไข่เค็มนะครับ เดี๋ยวเอามาตรงนี้ก่อน กันมันหก นะครับ เทไปเลยครับ เทให้ท่วมตามต้องการ เหลือสักนิดหนึ่ง นะครับจะสังเกตได้ว่า ไข่เป็ดเนี่ยมันจะลอยนะครับอย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นเนี่ย ผมจะเอาฝาเนี่ยมาปิดนะครับ นี่ปุ๊บไอ้ตัวฝาเนี่ยมันก็จะบังคับให้ไข่จมลงนะครับ มันก็จะบังคับให้ไข่จมลง อึ๊บ นี่ เอานี้ก็อยู่ แต่ถ้าไม่อยู่หรือไม่มั่นใจนะครับ สามารถใช้ staple นะครับแม็กแม็กแม็กตรงนี้แม็ก สามจุดที่นี้ก็อยู่แล้วครับโอเค ขอบคุณที่ติดตามครับเราจะเขียนไว้ในข้างนี้ว่าเราดองวันที่เท่าไหร่ แล้วอีกเจ็ดวันเราจะมา เอานำไปทอดไข่ดาวสิบสี่วันเอาไปต้มครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยสำหรับไข่เค็มทำกินเองที่บ้านนะครับ มีขั้นตอนเท่านี้แหละง่ายจังเลยไปทำกินเองครับ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับวันหลังมาทำ อะไรอะไรกินกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ